สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นงานเดรสผ้ายืดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อต ไอ ที ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา ห้าพัน บาทจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทนะคะ
ใช่
อ่า
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเรามาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่เรานัดกันไว้เมื่อวานว่าสองรายการช่วงเช้านะคะลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วกับโปรโมชั่นค่ะลูกค้าค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะโปรโมชั่นค่ะ ห้าพัน บาทเราไม่ขายค่ะสำหรับสมาชิก
ไม่ขาย
สำหรับสมาชิก ห้าพัน บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้าจ๋าเราขายเพียง สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าลดเหลือเพียง สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ จากปกติค่ะต้นทุน ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะลดเหลือเพียง สิบเก้า บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานเดรสผ้ายืด
ใช่จ้ะ
มีทั้งสายเดี่ยวแขนกุดเกาะองเกาะอกนะคะ สั้นยาวคะมาหมดเน้นเป็นผ้ายืดค่ะ
ถูกต้อง
ต้นทุนสำหรับสมาชิกเหลือเพียงตัวละ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋างานน่ารักน่ารักก็มีมานะลูกค้าจ๋าในนี้มีค้าค้ามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้ายืดใส่ง่ายใส่สบายนะคะ
ใช่ค่ะ ดูค่ะ สวยๆแบบนี้ผ้าผิวๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ
ใช่
ซี เอฟ ได้เลยได้ตามรีวิวครบทุกตัวหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะได้ตามที่รีวิวทุกตัวเลยส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ลูกค้าจะถูกใจถูกตากระสอบรีวิวลูกค้าจะ ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามที่รีวิวครบทุกตัวแน่นอนนะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่แบบเป็นสายรุ่นเองอยากเปิดเองลูกค้าจะเรามีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆยั่วๆเลยเรื่องสีคะค่ะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีอ่อนสีแดงนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดนะคะในนี้นะคะมีทั้งโทนแบบว่าสายแซบ
อ่า
โทนมินิมอลค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นงานรวมญี่ปุ่นอเมริกานะคะก็จะคะๆมาในนี้ป้าต้นทุน
ถูกต้อง
สิบเก้า บาทค่ะลูกค้าจ๋าได้เดรสสวยๆแบบนี้นะคะ
ได้ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไซส์ร้อยห้าสิบนะ
โอ้โห Uniqlo เราก็มา
คุณคุณผู้ใหญ่ใส่ได้เลยนะเนี่ยลูกค้าจ๋าไซส์กำลังพอดีเลยนะคะลูกค้าจ๋าประมาณไซส์ S ไซส์ M ใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำค่ะหมวดนี้นะคะ สามพันสี่ร้อย บาท สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยรับเป็นกระสอบนี้หรือรับเป็นกระสอบใหม่นะคะก็มีเหมือนกัน
ใช
ใครที่เป็นส่มาชิกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าจ่ายยอดเพียง สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะสามารถซื้อสินค้ารายการโปรโมชั่นของเราทั้งสิบรายการได้เลยนะคะ
จบไฟ
ลูกค้าจะรวมกันได้ สิบรายการเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าให้ครบ สองหมื่น บาทนะคะ
ใช่ค่ะรวมกันได้เลยนะคะลูกค้าค่ะอาทิเช่นถ้าใครอยากได้กระสอบนี้
ใช่
ลูกค้าจ๋าซื้อเลยกระสอบนี้หกกระสอบ
อ่า
หกกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าได้ไปเลยในราคากระสอบละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าบอกโอ๊ยพี่ไม่อยากขายเดรสอย่างเดียวพี่อยากขายหลากหลาย
อ่า
ลูกค้าค่ะซื้อค้าซื้อรวมกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นรวมเมื่อวานสวยนะ สามพัน
สวย
บาทพอรีวิวไปจบปุ๊บลูกค้าทักมากันลืมลำลืมลำเชิ้ตสกอตสำลีเอ้ยเชิ้ตสกอตผู้ชาย
อ่า
เชิ้ตสกอต cotton อยากบอกว่าจะหมดแล้ว
ใช่
ใกล้หมดแล้วลูกค้าจ๋าใกล้หมดจริงๆไม่ได้ขี้จุเบเบนะลูกค้าจ๋าใกล้หมดจริงๆเอาจริงๆนะน่าจะเหลือไม่ถึงแบบไม่ไม่ถึงห้าลูกหกลูกอะลูกค้าจ๋าเหลือประมาณนี้นะใครที่สนใจใครที่อยากซื้อเก็บซื้อตุนไว้นะคะแนะนำนะคะเก็บไว้ได้เลยนะคะ
ถูกต้อง ใช
กางเกงพิมพ์ลายก็ยังมีค่ะลูกค้าจ๋าตุ๊กตาขนนุ่มเมื่อวานหมดแล้วแพ้ปรบมือ
่
ตุ๊กตาขนนุ่มเมื่อวานไลฟ์สดหมดแล้วค่ะปรบมือค่ะ ลูกค้าจ๋าเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผู้หญิงยังมีนะคะกางเกงลูกฟูกยังมี
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
สเวตเตอร์ฮูดผ้าบางเหลือน้อยแล้วลูกค้าจ๋า
ใช่เลย
เหลือน้อยแล้วเหลือเท่านี้เหลือน้อยมากนะคะลูกค้าจ๋าใครที่อยากซื้อเก็บซื้อตุนไว้สั่งเข้ามาได้เลยนะคะกางเกงคอตตอนชายขายาวอันนี้ก็เหลือน้อยแล้วลูกค้าจ๋า
เท่านี้ ใช่
หลังจาก
ลูกค้าจ๋า
หลังจากรีวิวไปเมื่อวานออกกันลืมลำลืมลำลืมลำวันนี้เต็มรถเลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ มารัวๆเลยนะคะลูกค้าจ๋า
แล้วก็เดทผ้ายืดตัวนี้หรือจะเป็น sport bra เราก็ยังมีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะรีวิวแล้วอาจจะหมดก็ได้นะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้นะลูกค้าท่านใดที่แบบอ่าอยากจะอยากซื้อช่วงสิ้นเดือนนะลูกค้าจ๋าตัวนี้อยากแนะนำให้ลูกค้าซื้อช่วงนี้นะเพราะว่าโปรโมชั่นของเราสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจ๋าถ้ารอถึงสิ้นเดือนอาจจะเป็นสินค้าหมดแล้วก็ได้อย่างเช่นตุ๊กตาขนนุ่มของเรารีวิวไปเมื่อวานหมดแล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะคะลูกค้าจ๋าถ้ารอถึงสิ้นเดือนสินค้าอาจจะหมดแล้วก็มีนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งตัวนี้นะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าใครขายงานแฟชั่นอยู่แล้วเอาไปเก็บเอาไปตุนไว้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ค่ะเน้นเป็นผ้ายืดค่ะเน้นเป็นผ้ายืดค่ะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าชอบผ้ายืดผ้าใส่สบายๆนะคะ
ใช
ตัวนี้แนะนำเลยยิ่งช่วงนี้กำลังมานะแต่งตัวแบบโทนมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าก็มาหรือว่าจะเน้นเป็นสีสันสดใสนะในนี้ก็มีมา
่ ถูกต้องจ้ะ
ติดมาหมดค่ะลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสมาชิกราคานี้ราคาเดียวค่ะลูกค้าจ๋า สามพันสี่ร้อย บาทต้นทุนเหลือ สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยในนี้มีทั้งสาวหวานสาวเปรี้ยวลูกค้าจ๋าอ่าโซนเซ็กซี่ก็มีนะแนวนั้นก็จะมีแบบค้าๆมาเลยลูกค้าจ๋ายังเป็นแบบเสือดาวตัวนี้ก็มีนะลูกค้าจ๋าในนี้มีค้าเลยค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นทั้งสั้นแล้วก็ยาวนะลูกค้าจ๋าจะมีค้าๆมาเลยเหมือนกับช่วงเอ่อทรงแขนเหมือนกันนะลูกค้าจ๋าจะเป็น อ่าแขนกุดก็มีแขนยาวก็มาแขนสั้นสายเดี่ยวตัวนี้มีคะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะป้าดดูค่ะแพรสวยเนาะ
ยังไง
เนี่ยค่ะยาวๆอย่างนี้สวยนะคะลูกค้าจ๋า
วิ อย่างนี้ก็สวยลูกค้าจ๋าแบบเขามีลูกเล่นนะ
เอาสวย เอาอันนี้ก็สวยดีแพรนี่มีฮูดค่ะ
จริง วิ
สวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋า
เก๋เลยอ่ะ
มีฮูดค่ะ มีกระเป๋าจกข้างหน้าให้ด้วยนะคะสองกระเป๋านะคะลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่ค่ะเราเอาไว้เก็บเงินล้าน
แนะนำแนะนำใครสนใจสามารถจัดส่งไหมคะจัดส่งค่ะอุ๊ยตากล้องเราไม่อ่านคอมเมนต์เลยนะคะตากล้องเราร้านอยู่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเส้นเอกชัยบางบอนค่ะลูกค้าจ๋าจุดหลักๆเลยวัดโพแจ้นะคะจะส่งจะส่งได้ค่ะเราจะส่งกันทั่วประเทศเลยค่ะลูกค้าจ๋าเหนือใต้ออกตกส่งได้หมดเลยถ้าเป็นกระสอบนี้นะคะน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลค่ะอยู่ที่ประมาณ
ใช่
แปดสิบถึงสามร้อย บาทต่อกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นร้อยโลก็จะเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะจะส่งได้เลยค่าขนส่งลูกค้าจ๋าจ่ายตอนรับสินค้าได้เลยแต่ว่าโอนแค่ค่าสินค้าไม่ให้กับทางบริษัทก่อนเท่านั้นนะคะ
อ่า ถูกต้องค่ะลูกค้าจ๋าเมื่อกี้พี่น้ำแจ้งว่าขนส่งสามารถไปได้ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกลูกค้าจ๋าเพื่อนบ้านเราก็ส่งนะ
ใช่ค่ะ
เผื่อลูกค้าอยู่แบบเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองเราสามารถจะส่งให้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะลูกค้าจ๋า เอช แอนด์ เอ็ม เราก็มา
อ๋อ
ปาดดูค่ะดูค่ะ
แล้วสารภาพนะ
ค่ะ
ไม่ได้ดูแบรนด์เลย
ไม่ได้
กำลังตื่นตาตื่นใจกับแฟชั่นเขาเนี่ยพี่น้ำสีเหลือง
สวยเลย
โชว์หลังแบบนี้
สีเหลืองก็สวยเลย
สีเหลืองโชว์หลังแบบนี้ก็มีลูกค้าจะแบบเซ็กซี่เนาะ ด้านหน้าอาจจะแบบลุกสาวเรียบร้อยแต่ด้านหลังคือแบบแซ่บเลยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะดูค่ะสวยๆค่ะขออนุญาตโกยนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตโกยโกยนิดนึงนะคะเดี๋ยวลูกค้าเห็นสินค้าไม่เยอะนะคะปาดดูค่ะเป็นแขนกงแขนกุดค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้มีมานะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นหลากหลายหลากหลายสไตล์เลยนะคะลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนยาวมีมาจะเป็นเดรสสั้นเดรสยาวก็มีมาในนี้จะเน้นไปที่ผ้ายืดนะเน้นใส่สะดวกใส่สบายใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ไปทำงานก็ดีลูกค้าจ๋าหรือจะใส่เป็นชุดนอนอยู่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์เลยนะคะ
ใช่ค่ะเน้นย้ำอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณสิบเก้าบาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกนะคะอ่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าตัวนี้อ่า
อ่า
สำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าครบ สองหมื่น นะคะลูกค้าจ๋ามีส่วนถ้าไม่ได้ร่วมในรายการโปรโมชั่นนะคะเป็นสินค้าราคาปกติครบ สองหมื่น แล้วมีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกเลยไม่ต้องสะสมยอดค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเดือนแรกนะคะครบ
ใช่
สองหมื่น ปุ๊บก็ได้เป็นเลยเป็นแล้วเป็นเลยสามารถซื้อสินค้าโปรโมชั่นได้ทุกเดือนค่ะลูกค้าจ๋าแต่แต่ละเดือนนะโปรโมชั่นจะปรับเปลี่ยนกันไป
ถูกต้อง
หรือ step ที่สองค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าโปรโมชั่นนะคะทั้งสิบรายการรวมกันนะคะในราคาโปรโมชั่นรวมกันให้ครบ สองหมื่น อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
หรือค่ะลูกค้าจ๋าหรือสมมติว่าพี่เล่นแต่เดทยืดตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าซื้อเลยค่ะตัวนี้เดทยืดประมาณหกกระสอบหกกระสอบนะคะก็คือหมายถึงว่ายอดเกิน สองหมื่น ขึ้นไปนะคะลูกค้าจ๋าก็ได้เป็นสมาชิกเหมือนกันเป็นสมาชิกเป็นแล้วเป็นเลยเป็นครั้งแรกไม่มีวันหมดอายุขอแค่จำชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ได้เท่านั้นเอง
ถูกต้อง
ประมาณถ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนะคะถ้าเป็นตัวนี้นะคะ
ใช่จ้ะ
ต้นทุนต้นทุนสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทแต่ถ้าคนที่เป็นสมาชิกแล้วเดือนนี้นะคะต้นทุนเหลือประมาณ
อ่ะ
สิบเก้า บาทแต่เรื่องต้นทุนอันนี้เราคำนวณให้คร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเราเน้นที่น้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลพูดเร็วไปฟังไม่ทันพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยค่ะลูกค้าจ๋าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ละเอียดกว่านี้ทักหาแอดมินได้หรือว่าเบอร์ที่หน้าเพจสามารถโทรได้ทุกเบอร์คุยได้ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าแบบไม่สะดวกอ่าโทรเบอร์ลูกค้าจ๋าที่ขึ้นอยู่หน้าเฟซลูกค้าจ๋าเอาเบอร์ไป add ไลน์ก็ได้นะลูกค้าจ๋าเบอร์โทรห้าหกเบอร์โทรลูกค้าจ๋า add ไลน์ขึ้นเป็นไลน์พนักงานขายทุกคนเลยนะคะสามารถเลือกซื้อเลือกจิ้มเอาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะอันลูกค้าจ๋านี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นเดรสผ้ายืดค่ะเป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกาล็อตไอทีค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลราคา ห้าพัน บาทจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทนะคะ แต่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่นะคะลูกค้าคะสำหรับเดือนมกราคมนะคะเรามีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าสมาชิกนะคะจากปกติ ห้าพัน บาทเราไม่ขายเราขายเพียง สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เราขายเพียง สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นจ้า จากปกติต้นทุน ยี่สิบเจ็ด บาทลดเหลือ สิบเก้า บาทต่อตัวยั่วๆค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะบัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณ